สวัสดีครับนักเรียนครับ วิชาเลือกเสรีชั้นม.2 นะครับ วันนี้ครูก็ จะมา ให้ข้อมูลนะครับ เรียนรู้กันเรื่องการแสดง กลองยาวนะครับ เรามาดู ฟังประวัตินะครับ ของการแสดงกลองยาวนะครับ ประวัติการแสดง รำกลองยาวนะครับ รำกลองยาวเนี่ย ประเพณีเขาเรียกประเพณีการเล่น เทิงบ้องนะครับ เทิงบ้องกลองยาวหรือเถิดเทิงนะครับ มีผู้เล่าให้ฟังนะครับ ก็สันนิษฐานนะครับว่าไอ การแสดงกลองยาวเนี่ย ว่าเป็นของพม่านะครับ เป็นของพม่า นิยมเล่นกันก่อนเมื่อ เล่นเมื่อครั้งที่พม่าทำ สงครามกับไทยนะครับ เกิดในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ หรือสมัยใน ต้น กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ก็คือเวลาพักรบเนี่ยทหารพม่าก็จะออกมา เล่นสนุกกันนะครับ ซึ่งในขณะนั้นนะทหารพม่าบางพวกนะครับ ก็ได้ มีการเล่นนะครับกลองยาวนะครับ ทีนี้พอไทยเนี่ยไปเห็นก็ได้ไปจดจำนะครับ ไปจดจำการรำกลองยาวนะครับ รำกลองยาวมาเป็นการเล่นที่สนุกสนานนะครับ การเล่นน่ะ ได้ง่ายง่ายๆครับนิยมเล่นกัน ไปทุกหมู่บ้านทุกเมืองนะครับ ก็คือมาจนทุกวันนี้นะครับ ความเป็นมาเนี่ยคณะกลองยาว ที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็คืออยู่ที่อำเภอพยุหคีรีนะครับ ได้แก่คณะ บ.รุ่งเรืองศิลป์นะครับ ของนายบุญครับเอี่ยมเวชนะครับนายบุญเอี่ยมเวชนะครับ ซึ่งได้ดัดแปลงท่ารำนะครับ แล้วก็ มาผสมผสานกับการไล่รำของลิเกนะครับ การไล่รำของลิเก พร้อมกับได้ดัดแปลง ชุดเครื่องแต่งกายนะครับ เครื่องแต่งกาย นะครับ โดยเลียนแบบจากเครื่องแต่งกายของลิเกเหมือนกันนะครับ และก็ใช้ชื่อว่านะครับกลองยาวประยุกต์ และได้นำออกแสดงนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2500 นะครับ ส่วนของผู้เล่นนะผู้เล่น เนี่ย ในตอนแรกผู้เล่นเนี่ยก็จะมีการ ไล่รำนะครับใช้ทั้ง ผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับแต่ว่าต่อมาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนมาใช้ผู้หญิงเป็นการไล่รำเท่านั้นนะครับส่วนผู้ชายก็ทำหน้าที่นะครับในการ ตีกลองยาวนะครับ แล้วก็มีและเครื่องดนตรีประกอบนะครับตีกลองยาวเครื่องดนตรีประกอบ ในส่วนการเล่นน่ะตอนแรกนะมีผู้เล่นทั้งหมด16 คนนะครับโดยมีผู้ตีกลองยืนกลองยืนก็คือกลองที่ใช้เสียงนะครับ3 คนนะครับแล้วก็ตีเครื่องประกอบดนตรีก็คือพวกฉิ่งฉาบกับโหม่งฆ้องและอีกประมาณ5 คนนะครับสำหรับผู้รำก็จะมี4 คู่ก็คือรวมเป็น8 คนนะครับมีผู้รำคนหนึ่งนะครับก็คือหัวหน้านะครับคอย เขาเรียกว่าคล้องนกหวีดนะครับคล้องนกหวีด ไว้ที่คอ สำหรับเป่าเป็นสัญญาณในการเปลี่ยนท่ารำ ในตอนหลังก็มีการเพิ่มเครื่องดนตรีนะครับ ของอเมริกาก็คือปี่ชวานะครับและเพื่อเพิ่มความคึกคืน ก็เพิ่มผู้ไล่รำเข้าไปอีกนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับในการคล้องนกหวีดครับใน การเปลี่ยนท่านะครับก็คือ ใช้การ นับจังหวะนะครับว่าจะไปเปลี่ยนในจังหวะไหนนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์การเล่นนะครับอุปกรณ์การเล่น ในการแสดงกลองยาวเนี่ย ก็จะมีกลองที่ใช้เป็นต้นเสียงในการกลองยืนเนี่ย3 ใบ นะครับ แล้วก็มีกลองใหญ่กลองเมกานะครับกลองใหญ่ ครับ แล้วฉาบเล็กนะครับฉาบเล็กฉาบใหญ่นะครับฉิ่งแล้วก็ปี่ชวานะครับ1เหลาฆ้อง1ใบนะครับกับ1คู่แล้วก็กลองยาวที่มีผู้ไล่รำประกอบนะครับอีกคนละ1ใบ นะครับ ส่วนในส่วนของสถานที่ ในการเล่นเนี่ยก็ เล่นใน ที่ลานกว้างๆนะครับหรือบนเวทีที่จัดไว้จะเตรียมไว้เพื่อทำการแสดงนะครับที่พอสำหรับ ผู้แสดงแล้วก็ผู้ที่ ตีกลองนะครับ วิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่น ก่อนทำการแสดงทุกครั้งนะครับในทางนาฏศิลป์ไม่ว่าจะเป็นการเล่นอะไรก็แล้วแต่การแสดงอะไรก็แล้วแต่ต้องมีอย่างแรกเลยครับ พิธีไหว้ครูนะครับ พิธีไหว้ครูในส่วนของกลองยาวเนี่ย เขาก็จะมี ดอกไม้ธูปเทียนเหล้าขาวบุหรี่ แล้วก็เงินค่าครู12 บาทนะครับ ใน การไหว้ครูก็จะใช้การขับเสภา เมื่อไหว้ครูเสร็จแล้วก็จะมีการโห่สามลาแล้วก็เริ่มทำการแสดง โดยนักดนตรีประกอบ เนี่ยก็จะเริ่มบรรเลง ผู้ร่ายรำก็เดินแล้วก็เดินแล้วก็ร่ายรำไปตามจังหวะกลองนะครับ มีการร่ายรำ <coughs> มีการร่ายรำเนี่ย ทั้งหมด ประมาณ 33 ท่านะครับ มีท่าหวาดเสียวตื่นเต้นนะครับ ก็จะมีการโชว์นะครับ ก็มีผู้แสดงขึ้นไปยืนบนกลอง แล้วก็ควงกลองครับ อันนี้ก็ เป็นความสามารถพิเศษนะครับ แล้วก็ ก็มีการ บางคณะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ใช่จะมีการโชว์กลองหรือว่า ขึ้นไปควงกลอง จะแทบ ทุกคณะที่ทำการแสดงนะครับ อันนี้มาดูในส่วนของบทร้องประกอบการเล่นนะครับ อันนี้ก็ จะไว้รองรับนะครับ เพื่อเพิ่มความสนุกสนานให้กับผู้ชมนะครับ ก็คือผู้แสดงเนี่ยก็จะมีต้นเสียงนะครับ ต้นเสียงในการ ร้องนะครับ แล้วก็ คนที่แสดง อยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นคนร้องรับนะครับ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างนี้ต้อนไว้ต้อนไว้ เอาไปบ้านเรา เอาเราคนจน ไม่มีคนหุงข้าวตะละลาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตามจังหวะเพลงของกลองยาวนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างบทร้องครูก็ยกตัวอย่างมาให้ 1 2 3 4 ประมาณ10 ตัวอย่างนะครับ11 ตัวอย่างนะครับ ก็ให้นักเรียนลอง ดูนะครับแล้วอ่านนะครับ เดี๋ยวครู อ่านให้ฟังทั้งหมดอาจจะ เวลาจะเนิ่นนานครับในการชมคลิปเดี๋ยวนักเรียน นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องดนตรีนะครับในการแสดงกลองยาวนะครับ ก็มีกลองยาวกับชิงชาบมงนะครับ ในส่วนของการแต่งกายนะครับ แต่เดิมในการแต่งกายรำกลองยาวเนี่ยไม่มีแบบแผนนะครับ แต่ต่อมามีการคิดประดิษฐ์ชุดเครื่องแต่งกายนะครับขึ้นใหม่ โดยเลียนแบบเนี่ยแปลงจากชุดลิเก นะครับชุดลิเกนะครับ คือมีการนุ่งกางเกงคลุมเข่านุ่งผ้าโจงกระเบนทับกางเกง สวมเสื้อคอกลมแขนสั้นนะครับ มีผ้าคาดศีรษะ ทัดดอกไม้ ไว้ที่หูนะครับสวมถุงเท้าสีขาว ยาวไปถึงน่องนะครับมีผ้าคาดเอวนะครับเอามาดูในส่วนของนี่คือผู้ชายนะครับชายนุ่งกางเกงขายาวครึ่งแข้งนะครับ สวมเสื้อคอกลมแขนสั้นเหนือศอกมีผ้าโพกหัวและก็ผ้าคาดเอวนะครับในส่วนของผู้หญิงนะครับก็จะนุ่งผ้าซิ่นนะครับมีเชิงยาว กอมเท้า นั่นก็คือยาวจนถึงตะตุ่มนะครับถ้าภาษาบ้านเราตะตุ่มเท้านะครับแล้วก็สวมเสื้อ กระบอก คอปิดนะครับ แล้วก็มี ผ้าผ่าอกหน้าครับห่มสบาย ทับเสื้อคาดเข็มขัดทับเสื้อนะครับใส่สร้อยคอต่างหูปล่อยผมทัดดอกไม้นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับบางครั้งในอย่างเช่น ในโรงเรียนหรือที่งบ น้อยๆหรือว่าเขาก็มีการบูรณาการนะครับเสื้อผ้านะครับอย่างเช่นผ้าถุงก็อาจจะไม่ได้ยาว ถึงกล่อมเท้าหรือตะตุ่มนะครับก็แค่คลุมหัวเข่าบางทีก็มีนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นโอกาสครับโอกาสและวิธีในการเล่นนะครับนิยมเล่นในงานตรุษจีน งานสงกรานต์ หรืองานแห่นะครับมีการเคลื่อนขบวนครับ ในการแห่นาคแห่พระนะครับแห่กฐินนะครับ แต่ปัจจุบันก็สามารถเอามาเล่นในการต้อนรับนะครับแขกผู้มาเยือนนะครับ แล้วก็ในงานรื่นเริงต่างๆนะครับแล้วก็ งานเทศกาลทั่วๆไปนะครับ สำหรับในส่วน ของการรำกลองยาวเนี่ย ก็ข้อมูลที่ครูเตรียมมาให้นะครับแล้วก็ ให้นักเรียนนะครับ ได้ศึกษาคลิปวิดีโอนี้ เมื่อศึกษาจบแล้วนะครับก็ให้นักเรียน เข้าไป ทำแบบฝึกหัดนะครับที่ นักเรียนได้รับไปแล้วนะครับ ในส่วน ของใบงานที่2นะครับ ไม่ยากนะครับถ้านักเรียนเข้าชมคลิปแล้วก็ นำข้อมูลไป ทำแบบฝึกหัดก็นักเรียนก็จะได้10คะแนนนะครับ สำหรับวันนี้ในส่วนของครูนะครับในการ รำกลองยาวก็ ให้ข้อมูลนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ ติดตามคอย เจอกันนะครับในเรื่องต่อไปนะครับว่าเราจะมาพูดถึงการแสดง ใน ชื่อชุดว่าอะไรแล้วก็เป็นของ ภาคใดนะครับ สวัสดีครับ